สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเหรียญ Popcoin Token นะครับเป็นเหรียญที่ทาง อาร์ เอส Group เนี่ยนะครับได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะแจกให้กับ ผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับ user ละ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ อันนี้ผมได้สมัครนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่แจกเหรียญนะครับ วันนี้นะครับคือวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนเมื่อได้รับเหรียญมาแล้วเนี่ยผมก็จะทำการนะครับส่งไปที่ Bitkub Next นะครับ Bitkub Next เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ต้องทำการสมัครนะครับได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยทีเดียว การโอนไปเนี่ยก็จะถูกหักนะครับหนึ่ง token นะครับก็จะเหลือ เก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ผมก็จะสมัคร Bitkub Next ไว้เรียบร้อยแล้วเหรียญนี้ก็สามารถที่จะนำเข้าไปในกระดานเทรดซื้อขายได้นะครับ ของ Bitkub นะครับอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับซื้อขายเหรียญ ดิจิตอลนะครับ จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ นะครับหักหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้ผมก็ โดนหักไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถ คลิกหน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็เข้าไปสมัครที่ ไลน์ Official Account ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เห็นอยู่ก็จะถูกหักเหลือ เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับเรารับมา หนึ่งร้อย เหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็น Bitkub Next นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็น Bitkub Next ในกระเป๋า เงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับของผมก็จะมีเหรียญ บี ที ซี ที่ผมทำการ staking ไว้ด้วยนะครับก็จะได้ดอกเบี้ยนะครับคือโบนัสที่จะได้รับผมก็จะทำการ staking ไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะได้รับทุกวันนะครับเหรียญ Bitkub ก็จะทำการเข้ากระดานเทรดภายในวันที่ สิบสี่ สิบห้า มกราคม หกห้า นี้นะครับเดี๋ยวก็รอดูกันว่า จะ ทำยังไงต่อไปนะครับถ้าสนใจก็ คลิกได้เลยนะครับผม Sinchai DIY